มาฟังดอกหญ้าเล่าเรื่องครับ เรื่องแม่ยายพาไปจับชู้ มาฟังกันเลยครับ และสุดท้ายแม่ยายผมก็ยอมเปิดปากบอกผมครับว่า ลูกสาวของเธอก็ไม่ได้ซื่อสัตย์กับผม ผมได้ยินแล้วถึงกับอึ้งไปชั่วขณะหนึ่งครับ แต่เมียผมก็ทำตัวน่าสงสัยจริงๆเลยครับก่อนหน้านี้ แต่ผมก็ไม่คิดว่าเธอจะนอกใจ เพราะว่าอยู่ด้วยกันมาสองปี เธอก็ไม่มีวี่แววว่า จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องชู้สาวให้ผมต้องเป็นกังวลด้วยครับ ก็มีแค่เธอจะกลับมาเยี่ยมแม่ทุกๆเดือนเท่านั้นเอง แม่ยายผมจึงบอกว่าความจริงแล้ว ที่เธอมาบ้านเพราะมาหาผู้ชาย กลับมาทั้งวันก็ไม่ค่อยอยู่บ้าน ผมได้ยินก็รู้สึกโหวงเหวงไปหมด จะว่าโกรธก็ไม่เชิงครับ แต่ผมกลับไม่เครียดแค้นเธอ แค่อยากรู้ว่าเมียผม เธอทำแบบนี้ทำไม อีกอย่าง ผมเห็นสีหน้าแม่ยายแล้วผมกลับรู้สึกสงสารเธอขึ้นมาครับ พอดูท่าทีของเธอตอนที่พูดบอกผมมันกระอักกระอ่วนยังไงไม่รู้ครับ และนั่นมันก็ทำให้ผมไม่คิดอยากที่จะให้มันเป็นเรื่องเป็นราวครับ และผมก็ได้รู้ความลับอีกอย่างหนึ่งของแม่ยายครับ คือจริงๆเธอก็เป็นแค่แม่เลี้ยงของเมียผมเท่านั้นเองครับ แต่ก็รักเหมือนลูกเพราะเธอเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก พอผัวเธอเสีย เธอก็อยู่กับลูกสาวสองคนครับ ที่เธอบอกผมก็เพราะว่า ผมดูเป็นคนดี จึงอยากจะเตือนเสียเนิ่นๆครับ เพราะ ถึงเธอจะรักลูกสาวของเธอเหมือนลูก แต่นิสัยของเมียผมเธอรู้ดีครับ ถึงเธอจะเอื่อมๆอยู่บ้าง แต่ก็เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็มีความผูกพัน อยู่บ้างครับ อีกอย่างลูกสาวเธอ ก็ตั้งแต่ทำงานก็ให้เงินเธอไว้ใช้ตลอดครับ ก็ เลี้ยงดูเธอเหมือนแม่คนหนึ่งครับ ก็เพราะเธอห่วงลูกสาวนั่นแหละครับ เธอจึงไม่แต่งงานใหม่ แม้จะยังสาวยังสวยอยู่ และอีกอย่างหนึ่ง เออเธอไม่อยาก จะให้ มีเรื่องอะไรแบบนี้ครับ เธอก็เลยยอมอยู่เป็นโสดคนเดียว ถึงจะมีคนในตลาดมาจีบเธออยู่บ้างครับ แต่เธอก็ปฏิเสธ อีกอย่าง เออบ้านที่เธออยู่ก็เป็นบ้านของผัวเธอครับ จึงไม่มีอะไรต้องห่วง แค่รอให้ลูกสาวเธอมีครอบครัว เป็นหลักเป็นฐานเท่านั้นแหละครับ เธอก็คิดจะ แยกจากไปครับ แล้วก็ไปมีแฟนใหม่อะไรแบบนี้ครับ เธอคิดไว้ ผมนั่งฟังเธอพูด ผมก็รู้สึกใจเย็นลงครับ ความรู้สึกของผม มันบอกไม่ถูกว่ากำลังว้าวุ่นเรื่องเมียนอกใจ หรือว่าเป็นเรื่องของแม่ยายที่ผมได้ฟังก็ไม่รู้เหมือนกันครับ หลังจากที่ผมรับปากกับแม่ยายแล้วครับ ว่าจะไม่ทำร้ายหรือเอาเรื่องเอ่อลูกเลี้ยงเธอครับ เธอก็ยอมพาผมไปดูให้เห็นกับตาครับ ผมยอมครับยอมรับครับว่า ตอนนี้แค่อยากให้เห็นกับตา จะได้ไม่คิดฟุ้งซ่านครับ และอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่คิดจะทำอะไรไปมากกว่านี้หรอกครับ แค่อยากจะเห็นกับตาเฉยๆ ความรู้สึกที่ผมมีให้กับเมียมันก็บอกไม่ถูกเหมือนกันครับ จะให้คืนดีกันมาถึงตอนนี้มันคงเป็นไปไม่ได้อีกแล้วครับ อีกอย่างผมกลับรู้สึกแชร์ความรู้สึกของแม่ยายมากกว่าครับ ที่เธอต้องมาต้องมาลำบากใจกระอักกระอ่วนบอกกับผมเรื่องนี้ครับ ยอมรับจริงๆครับ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้จริงๆ แต่พอผมไปเห็นกับตาว่าเธออยู่กับผู้ชายคนอื่นครับ และเธอก็ทำกับผู้ชายคนนั้นเหมือนอยู่ต่อหน้าคนรักจริงๆครับ แถมอยู่ต่อหน้าคนรอบข้างเพื่อนฝูงอีก แบบนี้ผมก็แน่ใจแล้วครับว่า ผมไม่สามารถอยู่กับผู้หญิงคนนี้ได้อีกแล้ว ผมก็เลยถือโอกาส ถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอ เธอกับผู้ชายคนนั้นเอาไว้ครับ เป็นหลักฐานครับ แล้วผมกับแม่ยายก็กลับบ้าน แม่ยายผมโทรถามว่า เออโทรถามเมียผมว่าจะกลับบ้านตอนไหน เธอบอกกับแม่ว่าเออช่วยงานเขาเสร็จพรุ่งนี้บ่ายๆก็จะกลับแล้ว เธอก็บอกแม่ฝากบอกผมด้วย ทั้งๆที่เธออยู่ที่รีสอร์ทครับ แต่เธอบอกว่าอยู่บ้านงาน จริงๆมันก็ไม่ได้มีงานแต่งอะไรหรอกครับ แค่เธอมาอยู่กับผู้ชายเฉยๆ ผมก็ปล่อยครับ มาถึงขั้นนี้แล้ว ผมกะว่าจะกลับไปทำงานเลยครับ แต่ว่ามันค่ำแล้ว แม่ยายผมก็เลยให้ผมนอนค้างที่นี่ก่อน เพราะรถไม่ค่อยมี เออตอนเช้า เดี๋ยวเธอจะไปส่งที่ท่ารถครับ ผมตอนนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วครับ มันโหวงเหวงไปหมด จะว่าเสียใจมันก็ไม่เชิงครับ จะว่าแบบโล่งใจมันก็ไม่ใช่ ผมบอกไม่ถูกครับ คงเป็นเพราะ เออผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันครับ อีกอย่างหนึ่งแม่ยายผมเธอก็ห้ามห้ามผมครับ ไม่ให้ผมไปแล้วก็ เหมือนเธอจะค่อยๆปลอบผมด้วยครับ คงเพราะเป็นห่วงผม ผมบอกว่าจะจะไปดื่มเบียร์ที่ร้านครับ เธอก็ห้ามผมไว้ไม่ให้ผมไปครับ คงกลัวจะเกิดเรื่องเกิดราวอะไรแบบนี้มั้งครับ ผมก็เลยตามใจเธอ เธอบอกเดี๋ยวถ้าจะดื่มก็ดื่มที่บ้านนี่แหละ เธอก็เลยไปซื้อมาให้ผมครับ ดูเธอจะดีกับผมมากๆครับ และมันก็ทำให้ผม ดูดูจะใจเย็นขึ้นมาเยอะครับ ผมก็นอนไม่หลับ แม่ยายผม ก็เลยไปซื้อเบียร์มาอีกครับ เพราะที่กินไปมันก็พอกึ่มๆครับ ผม ก็นอนไม่หลับแม่ยายผมก็เลย เหมือนเธอจะคอยดูผมตลอดครับ ผมยอมรับครับว่าตอนนี้ผมไม่ได้คิดอะไรแล้วครับ และสุดท้ายผมกับแม่ยายครับ ก็ดื่มด้วยกันครับ แล้วก็นั่งคุย เรื่องนู้นเรื่องนี้ไปด้วยครับ เหมือนกันเป็นการปรับทุกข์อะไรกันแบบนี้ครับ สุดท้ายผมกับแม่ยายก็เผลอมีอะไรกันครับ เพราะความเมา ก็อย่างว่าเลยครับ เรื่องแบบนี้มันไม่เข้าใครออกใคร ตอนเช้าเธอก็บอกเออไม่ต้องคิดมากเรื่องลูกสาวเธอ เออเพราะเมียผมทำผิดต่อผมก่อน และเธอบอกว่าเรื่องที่ผมนอนกับเธอก็ถือว่า เป็นการชดเชย ที่เมียผมนอกใจอะไรแบบนี้ครับ ผมก็พูดไม่ออกเลยครับ ผมยอมรับครับว่าตอนนี้ ผมรู้สึกว่าแม่ยายผมดูมีเสน่ห์อย่างบอกไม่ถูกครับ แต่ก็ยังว่าอะไรครับ เธอขอโทษผมอีกครั้งครับ แล้วก็ส่งผมขึ้นรถ ผมก็ขึ้นรถได้ ก็ส่งรูปไปให้เมีย และบอกเลิกกับเธอทันทีครับ และผมก็บล็อกเธอทันทีเหมือนกัน พอถึงที่ทำงานผมก็ลาออกครับ แล้วก็กลับไปอยู่บ้าน ตอนนี้ผมก็ไม่ได้เครียดเรื่องเมียนอกใจแล้วครับ แต่กลับ อดคิดถึงแม่ยายไม่ได้ครับ สีหน้าแววตาของเธอ มันทำให้ผมอดคิดไม่ได้ครับ ว่าจะมีโอกาสได้เจอเธออีกไหม จบแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ